สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคการใช้โรนัลโดเรอัลมาดริดที่ผมไปศึกษามานะครับหรือผมได้ลองผิดลองถูกมานั่นเองนะครับจากแต่ก่อนทุกคนจะเห็นผมเล่นแผนหน้าสามนะครับโรนัลโดเป็นปีกแต่ตอนนี้นะครับผมจับโรนัลโดมาเล่น ซี เอฟ นะครับบอกเลยว่าพลังน้อยลงก็จริงแต่ความเก่งนี่ผมให้เต็มสิบเลยนะครับสำหรับการยืน ซี เอฟ ของโรนัลโดร่างนี้นะครับเพราะว่าเขามีทั้งความเร็วนะครับความคล่องตัวนะครับผมบอกเลยว่า เป็นหน้าเป้าที่ดีดีกว่าปีกนะครับผมรู้สึกว่าผมเล่นเข้ามือกว่าปีกเยอะเลยอันนี้ก็คือความรู้สึกของผมนะครับผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นจะเล่นเหมือนผมนะครับคนอื่นก็อาจจะเล่นเล่นปีกเก่งกว่าหรือว่าเล่นหน้าเป้าเก่งกว่าก็มันอยู่ที่ความสามารถแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับความเข้ามือความชอบนะครับผมโอเคผมสำหรับโรนัลโดร่างนี้นะครับร่างเรอัลมาดริดนะครับหลายคนมองว่ามันไม่เก่งนะครับมองว่ามันสู้ร่างยูเว่ไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าร่างนี้โคตรสุดนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยสิ่งแรกคือความเร็วความเร็วของโรนัลโดร่างนี้แล้วก็ความคล่องตัวนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าติดใจมากนะครับเหมือนได้เล่นโรนัลโดตอนที่เขา peak ๆจริงๆนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือการจบสกอร์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ น่าตกใจนะนะครับผมเดี๋ยวมาดูค่าพลังของเขานะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะโรนัลโดก็ให้ดูค่าพลังคร่าวๆนะครับการเล่นเกมรุกแค่เก้าสิบเท่านั้นนะครับเลยเอามาเล่นหน้าเป้าก็อาจจะหาช่องได้ไม่ค่อยดีเพราะสไตล์ของเขาก็จะเป็นสไตล์ที่แบบ ลงมารับบอลนะครับแล้วก็จะเลี้ยงบอลด้วยตัวเองซะมากกว่านะครับคือแบบจะเป็นคนที่แบบพาบอลขึ้นไปเองได้ดีนะครับประมาณนี้นะครับแต่ skill ส่วนตัวเขาแบบ skill ความสามารถไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดมี double touch นะครับจะเป็นตัวที่แบบรู้สึกว่าเออเอาบอลขึ้นไปยิงเองได้ดีกว่านะครับ แต่ skill เขาไม่มีนะครับผม ก็ร่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะเลี้ยงบอลได้ดีนะครับเลี้ยงบอลค่อนข้างติดตัวแล้วก็ เลี้ยงบอลไปกับเท้าได้ดีนะทุกคนร่างนี้นะครับสิ่งที่ผมถูกใจเลยก็คือความเร็วนะครับเร็วออกตัวออกตัวนะครับเก้าสิบแปดนะครับความเร็วเก้าสิบหกนะคือแบบถ้าเทียบจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเก้าสิบเก้าสักเท่าไหร่นะแค่นิดเดียวนะครับจังหวะแบบนิดเดียวเองเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ผมตกใจก็คือการจบสกอร์ของโรนัลโดร่างนี้ครับ ทำไมเป็นแค่เก้าสิบสี่ทั้งๆที่โรนัลโดร่างนี้นะครับประสบความสำเร็จกับทีมเรอัลมาดริดมากมายเลยนะครับคือแบบเขาควรที่จะจบสกอร์คมกว่านี้นะครับควรจะเป็นเก้าสิบเก้านะครับผมรู้สึกว่าโรนัลโดร่างนี้ต้องควรยิงคมกว่านะครับ จริงๆพลังส่วนใหญ่ร่างนี้นะผมจะให้ไปทางของ ร่างแมนยูมากกว่าผมว่าร่างแมนยู speed ต้องเก้าสิบเก้านะครับเรื่องการยิงยิงคมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับหรือเขาจะเอาร่างแมนยูมาเป็นจุดขายนะหรือว่าไม่มีร่างแมนยูก็ต้องดูกันไปก่อนนะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาร่างแมนยูเข้ามาหรือเปล่าแต่ใจผมอยากให้มีนะครับผมว่าร่างนั้นเป็นร่างที่แบบเท่อะผมทรงมาม่านี่คือแบบโดนใจนะครับ โอ <laughs> เคผมเรื่องความเร็วนะครับทำให้ผมชอบมากเลยครับการกระโดดก็เก้าสิบเก้าแต่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ร่างนี้นะครับ Balance นะครับ เก้าสิบห้า นะครับ ก็เลี้ยงบอลติดตัวแล้วก็ติดเท้าแบบว่าค่อนข้างที่จะทรงตัวได้ดีนะครับ ล้มยากนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะ แข็งแกร่งแค่ แปดสิบเก้า นะครับ ร่างยูเว่จะ เก้าสิบ กว่าๆนะครับ มีร่างหนึ่ง เก้าสิบเก้า นะครับ คือแข็งแกร่งมากนะครับ เรื่องความความอึดความฟิตนะครับ บอกเลยว่า เก้าสิบหก นะครับ เล่นได้ทั้งเกมวิ่งได้ไม่มีหมดแน่นอนนะครับก็โรนัลโดร่างนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill เขาก็เต็ม max ทั้ง สิบ นะครับ เป็น skill ยิงที่ค่อนข้างยิงแรง แล้วก็ skill ความสามารถส่วนตัวไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่สำหรับผม คือโรนัลโด chop นะครับที่ชอบวิ่งไปแล้วก็ไขว้ไขว้บอลกลับหลังนะ หลอกไม่ค่อยได้นะครับ ต้องแบบเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปมุม สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็โรนัลโด chop ออกมาเข้าขวาแล้วยิงนะครับ ถึงจะทำได้เต็มที่ แต่ผมคิดว่าผมทำไม่ได้นะครับ ผมไม่ชอบนะครับ คือถ้าเป็น double touch นี่ผมทำได้นะครับ ส่วนสไตล์ของเขาก็เป็น Prolific Winger นะครับ ก็เป็นสไตล์ปีกนะครับ ก็ รู้สึกว่า โดลังนี้จะออกไปทางปีกจ๋ามากกว่าเล่นหน้าเป้า แต่ผมจะจับมาเล่นหน้าเป้า แล้วผมจับมาเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ คือ เล่นโคตรดีนะครับ ranking ผมก็ขึ้นมาพันสี่กว่าๆนะครับ จากโรนัลโดร่างนี้นะ เป็น the แบกเลยนะครับ ยิงทุกนัดเลยพูดตรงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือผมปั้นด้วยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ ว่าวันนี้โรนัลโดผมจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้วจะทำให้คนดูได้ความรู้จากการใช้โรนัลโดหน้าเป้าร่างเรอัลมาดริดขนาดไหนนะครับ แล้วผมจะบอกเลยว่าผมจะจับกินวูดลงครึ่งหลังด้วยวันนี้นะครับ เจ้ากินวูดตัวแรกเนี่ยนะครับที่แรกมานะผมบอกเลยว่าโหดมากเด็กนรกนี้นะครับ ก็คือแบบค่าพลังเขายังไม่เต็มนะครับ แต่ดูการจบสกอร์ของเขา เก้าสิบเก้า kicking kicking power เก้าสิบเก้า นะครับ คือโรนัลโดแม่ง ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ แต่ไม่เก้าสิบเก้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ กลับไปที่หน้าจับ rank เลยจับคู่เลยแล้วกันนะครับแหมพูดผิดพูดถูกนะครับ ไปครับผม let's go โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจับคู่กัน ranking กันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เราจะเจอ ranking เท่าไหร่นะครับ จะเจอมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้ขึ้น rank พันห้าแล้วนะครับผมจะเล่นแผนนี้ไปเรื่อยๆจาก rank หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับเกือบพันสามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ แล้วเขาจะสู้ผมได้ไหมนะครับ ก็ผมจะเล่นนักเตะชุดนี้เลยนะครับ ฝั่งเขามีหน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้กับเมสซี่นะครับโอ้ เบคแฮมร้อยนะครับโอ้โหตัวร้อยโคตรเยอะนะครับผมโอเคว่าผมจะเล่นชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังค่อยเปลี่ยนเป็นกรีนวูดแทนแรดฟอร์ดนะครับแล้วโรนัลโดก็จะอยู่ทั้งเกม ผมจะเล่นโรนัลโดทุกตาทุกตาทุกตานะครับผมสำหรับใครที่เจอชื่อเหมือนผม แต่ไม่เจอโรนัลโดร่างมาดริดนะครับแสดงว่าไม่ใช่ผมนะครับ <laughs> แล้วบางทีผมอาจจะเล่นอีเวนต์นะครับก็อาจจะเจออาจจะใช่ก็ได้นะครับ แล้ว แล้วแต่อารมณ์จริงๆนะครับพูด จะพูดยังไงนะครับ บางทีก็เจอผมเล่น full แมนยู full มาดริดนะครับหรือว่าจะเล่น full ปารีสก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
นี่ก็เจอกับทีมบาร์เซโลนานะครับผมมาในโลโก้เรอัล มาดริดของเขามาในโลโก้บาร์เซโลนานะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
ครับเป็นเอลกลา ซิโก้นะครับผม
The backdrop here, picturesque, idyllic,
มาให้ผมจ่ายบอลสั้นๆให้กับเวล่า
no doubt one of the
ให้โรนัลโดครับแหมจังหวะนี้เล่นเร็วไปนิดนึงนะครับ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ครับ เกมรับแผนนี้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างแน่นเลยนะผมชอบมากนะครับบอลโยนไม่ค่อยหลุดนะแต่ว่าบางทีก็หลุดเหมือนเดิมนะครับแบบจังหวะสวนแบบงงๆนะครับมันจะหลุดง่ายๆเลยเรากันบอลโยนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมรู้นะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผม บอลได้ครับคาร์ลอสครับเลี้ยงกินแดนขึ้นไปก่อนนะครับโอ้วิ่งตามไม่ทันครับคาร์ลอสวิ่งเร็วจัดนะครับผม เลี้ยงกินแดนมาเลยฮะโรนัลโดครับจ่ายมาพลิกฟึบดึงกลับไปครับยังได้อยู่ครับโรนัลโดไม่ได้ครับแหม ปุโยฮะ เอลกลาซิโก้ครับงานนี้ต้องมันแน่นอนนะครับตัดบอลได้ เวลาให้มาที่แลนกิกส์ครับแล้วแปะมาให้โรนัลโดหลุดออกมาจ่อๆแล้วลองซัดด้วยขวาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ยิงประตูต่อศูนย์เลยครับเป็นไงฮะโรนัลโดเล่นหน้าเป้าค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งได้ดีนะครับ โรนัลโดหน้าเป้าจะไม่ค่อยล้ำหน้านะครับเพราะว่าตัวของโรนัลโดเองจะชอบลงมาขอบอลนะครับชอบลงมาลงลงมาเล่นหน้าต่ำประมาณนั้นนะครับเอาแล้วจังหวะนี้ยิงไกลครับเมสซี่ ตามน้ำนะครับแบบพลาดไม่ทันเลยนะครับเมสซี่ยิงตามน้ำนะครับ โรนัลโดร่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะยืนหน้าต่ำนะครับต้องเบิ้ล one two หรือว่า ให้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วรอโรนัลโดเติมนะครับโอกาสที่จะหลุดค่อนข้างสูงนะ วิธีเล่นของผมนะครับผมจะเข้ากลางไปก่อนนะครับแล้วให้โรนัลโดโรนัลโดฝากไปให้ที่แรดฟอร์ดครับแล้วโรนัลโดวิ่งหลุดออกมาอืมไม่ได้ครับ แม้จังหวะเมื่อกี้นี้คือเบิ้ล one two ฝากโรนัลโดแล้วเอาแรดฟอร์ดพลิกถ้าเกิดเมื่อกี้นี้พลิกหลุดนะครับน่าจะได้ประตูนะครับอาแต่บอลได้ครับจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับครับแล้วแผนผมเป็น counter attack ด้วยนะครับแล้วพลิกมาโรนัลโดหลุดเลยครับโอ้โห ลงๆอีกแล้วโรนัลโดยิงลูกเอ้าโอ้โห แม่ผมพยายามแปนิ่มๆแล้วนะแต่ว่าติดเซฟครับ ไปครับจ่ายมาตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับ แลนกิกส์แฮมที่โรนัลโดคืนกลางมาก่อนโอ้โหคืนหลังไปเลยฮะเอาแล้วจังหวะนี้โดนตัดบอลไปได้ครับอืมกระแทกครับเอ็มบัปเป้เมสซี่ โอเคครับผมแคมเบลตัดบอลได้ อันนี้แบ็คแฮมครับ ปาดมาโรนัลโดแล้วลอง จะลองยิงครับโรนัลโดค่อนข้างที่จะหาช่องดีเลยนะดูการยืนตำแหน่งผมต้องบอกว่าการยืนตำแหน่งของเขาคือแบบไม่ไม่ค่อยออกไปทางล้ำหน้าแต่ว่าจะยืนครองเส้นแบบเหมือนเช็คล้ำหน้าได้ดีนะในความคิดของผมนะครับผมอาจจะพูดวนไปวนมานะครับต้องขออภัยด้วยแต่ว่าจากรูปเกมที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับทุกคนก็เห็นเหมือนกับผมใช่ไหมว่าโรนัลโดค่อนข้างที่จะ วิ่ง หาที่ว่างได้ดีนะครับ จากสองสามลูกที่ผมส่งให้เขาได้มีโอกาสได้ลองได้ได้ลุ้นนะครับได้ ลองยิงได้ได้เกิดได้มีช่องได้ลองยิงนะครับถ้าไม่ติดบล็อกหรือว่าโดนตัดบอลไปก่อนน่าจะได้ยิงโล่งๆเลยนะครับ จะมาติดครับแต่ว่ายังเก็บบอลได้ฮะ มีกระตุกนิดหน่อยครับพลิกมาให้กับแบ็คแฮมแล้วโรนัลโดยิงโอ้โหติดเซฟครับโอบรักแตงโมฮะโอ้โหชื่อนี้ยังมาอีกนะครับผมชื่อนี้เล่นมุกตั้งแต่สมัยทำคลิปแรกๆนะครับโอบรักแตงโม เมสซี่ฮะตัดบอลได้ครับผมมาฮะจังหวะนี้เราจะสวนกลับครับพลิกมาโรนัลโดหลุดอีกแล้วครับเป็นไงฮะการยืนตำแหน่งของโรนัลโดแล้วโรนัลโดยิงด้วยขวาครับเรียบร้อยโอ้โห ผมจะพูดยังไงนะครับก็คือแบบพอแรดฟอร์ดได้บอลนะครับโรนัลโดจะ เหมือนเหมือนเหมือนเขาก็พยายามวิ่งนะแต่โดยสไตล์ส่วนตัวของเขาจะเป็นคนที่ชอบเข้ามาขอบอลนะในร่างที่ผมเล่นมาจากร่างยูเว่นะครับร่างยูเว่ทุกคนจะรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาขอบอลถ้าเราได้บอลบุกนะ แต่ร่างนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
So much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either
วิ่งทำทางครับ โรนัลโด วิ่ง ตีคู่กับแรดฟอร์ดไป ฮะจ่ายมาแรดฟอร์ดอีกครั้ง
add to their lead or close it out.
หนึ่ง เอาหลุดมา ครับให้ที่โรนัลโด
Surely they'll
ยังไงโอ้โหไปไม่ได้ครับ ปั้นเกินฮะโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับ
For the first half.
จากที่ลองลองมานะครับรู้สึกว่าโรนัลโดจะ
Themselves into a, a very good
เล่นหน้าเป้าได้ดีนะครับรู้สึกว่าดีเลยอ่ะคือแบบ
their first half success with a
การคลองเส้นด้วยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรการเลี้ยงลายนะครับเลี้ยงลายล้ำหน้านะครับ ดีผมไม่แทบจะไม่เคยส่งบอลให้โรนัลโดล้ำหน้าเลยนะถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดออกไปจริงๆนะครับ
decorated by goals. So we're just
แต่บอลได้ครับอันนี้ผมส่งกินวูดลงมาแล้วนะฮะ ฝากไปที่โรนัลโดครับโรนัลโดยักมาหนึ่งทีครับแล้วอือหือ ไม่ได้ครับ
Giggs is alert to the possibilities.
อ่าแต่บอลได้อีกครั้งหนึ่งครับแม่จังหวะนี้รู้สึกว่าฝั่งเขาเริ่มจะรวนนะครับ กินวูดครับบังพลิกพลิกแล้วเอาหลุดจังหวะนี้ลองยิงด้วยซ้ายครับกินวูดโอ้โห โคตรคมครับกินวูด พลิกมาจังหวะเดียวครับแล้วซัดด้วยซ้ายครับผมโอ้โหคมจะจัดนะครับ กินวูดฮะลงมาครึ่งเวลาหลังเลยครับ
Midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
แค่ สิบอ่าแค่ห้านาที เท่านั้นแหละครับยิงประตูแรกเลยฮะ
Lesson learned.
โอ้โห เอาเรื่องนะครับกินวูดตัวนี้นะครับมันมีให้แลกอยู่ใน e-point นะครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย e-point นะครับถ้าไม่แลกไว้พลาดมากๆนะครับและอีกกินวูดโอ้โหหาช่องหลุดมาจังหวะนี้ขอหักมาซัดด้วยขวาบ้างครับโอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะครับคมจริงฮะกินวูด
Players ecstatic.
สี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับมาเวลาแค่ใกล้เคียงกันเท่านั้นนะครับกินวูดเอาเรื่องจะจัดนะครับใครยังไม่แลกก็ไปแลกเลยนะครับแต่จังหวะนี้เขาเหมือนกับจ่ายบอลล้นมากนะครับจ่ายพลาดตลอดเลยฮะ
Finish is to be admired,
เอาแล้วตัดบอลได้อ่ายังได้อยู่ครับ
the sense of urgency and desire to move the ball with such pace.
เบคแฮม ผมจะเซตเข้ากลางครับแล้วโรนัลดินโญ่โอ้โหโรนัลโดล้ำหน้าครับจังหวะนี้ ล้ำชัดเจนครับอ่าอุตส่าห์อวยว่าไม่ค่อยล้ำนะแต่ว่ารู้สึกว่า โอ้โห ล้ำจริงครับอันนี้ล้ำนิดนึง แหมอุตส่าห์อวยว่าไม่ค่อยล้ำหน้านะล้ำโชว์เลยบักนี่บักโด้นะครับพลิกมาครับสวยครับแล้วให้ไปที่
Ronaldo.
กินวูดอีกครั้งหนึ่งแล้วลองใส่ด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งครับติดเซฟมา ยิงไม่เคยหลุดกรอบเลยนะกินวูดยิงเข้ากรอบตลอดนะครับแต่ว่าติดเซฟฮะ ชาบี้ แบ็คแฮมโอ้มีกระตุกเล็กน้อยครับเล่นแรงเป็นเรื่องธรรมดาฮะเน็ตอาจจะกระตุกนิดหน่อย เอ็มบัปเป้ครับอ้าวโดนตัดบอลครับ ยังได้อยู่ฮะกินวูด
Greenwood.
โรนัลโดโอ้โหจะจ่ายให้
Cristiano Ronaldo.
กับ
The better of his opposite number.
ไลอัน กิกส์ครับแต่ว่ามันไม่ผ่านนะ
Mbappe.
เอ็มบัปเป้เมสซี่เมสซี่ให้มาที่วิเอร่าครับตัดบอลได้แหมเรารู้สึกว่าเราจะ pressing แบบ
Greenwood.
เขาส่งบอลติด ตลอดเลยนะเราก็ติดเหมือนกันนะครับ
Needed to be better than that,
แหม pressing มา pressing กลับฮะ
and he knows it. And it's Messi.
เมสซี่ฮะ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ยังไงโอ้โหช้าครับตัดบอลได้ฮะ
Now it's Messi.
แล้วโอ้โหส่งติดอีกแล้วครับติดไปติดมาครึ่งหลังเอ้าลั่น นะ
Tries to get it forward quickly.
โอ้ยโดนครับจังหวะนี้โดนสวนกลับครับ
Messi.
เอ็มบัปเป้จะให้เมสซี่ครับแล้วไม่ผ่านครับ
Yeah.
ฝั่งเขารู้สึกว่าเขาจะเล่นบอลลนมากนะครับรู้สึกว่าเล่นบอลเร็ว เกินไปนะครับ
He's not played the ball, that's a foul.
ก็เลยจ่ายพลาดบ่อยนะครับเหมือนผมเลยนะครับผมก็เล่นเร็วเหมือนกันนะจังหวะจังหวะหลังๆนะครับเริ่มแบบ ต่อบอลเร็วเกินครับคุมจังหวะไม่อยู่นะครับมันก็เลยส่งพลาดตลอด มาผมค่อยๆเซตบอลนะค่อยๆดูตัวที่ว่างนะ ออกข้ามให้กับคาร์ลอสครับและยังคิกว่างอยู่ฮะ
Roberto Carlos.
เข้ากลางมาโรนัลโดฝากโรนัลดินโญ่ขึ้นถ้าเขาหลุดไปนะน่าจะได้ลุ้นนะได้ยิงอยู่นะครับโรนัล
Ronaldinho.
โดหรือว่า
Now it's Messi. Mbappe.
เจ้ากินวูดนะครับใครจะแฮตทริกก่อนกันนะครับหรือว่าจะไม่มีแฮตทริกทั้งคู่นะฮะยิงสองทั้งคู่นะครับตอนนี้
That was going somewhere.
คาฟู ครับแต่ไม้ให้กับเบคแฮม
They'll have to go again.
โรนัลดินโญ่ใจติดครับ เบคแฮม มาครับไหลกาด แทงมา ทะลุมาเอ็มบัปเป้ไม่หลุด
And it's played forward.
ครับ
Well read, he sorted that out.
รู้สึกว่าหลังผมค่อนข้างแน่นไหมฮะเพราะว่าผมปรับเป็น
Roberto Carlos.
defensive ด้วยนะครับคือเป็นการเล่นเกมรับแบบ
And it's Beckham.
แน่นๆเลยนะครับผมพลิกมาครับเอ็มบัปเป้โอ้โหสไลด์จังหวะนี้ครับเบคเคนบาวเออร์ แล้วยัง ได้หรือเปล่าได้อยู่ครับไม่ฟาวด้วยฮะโอ้โหสุดยอดครับจังหวะสไลด์เด็ดขาดจริงๆฮะ
Crunching tackle. It's Cristiano Ronaldo.
ตัดส้นไม้กับโรนัลโดแล้วโรนัลโดหลุดมาโอ้โหกินวูดก็หลุดครับจังหวะนี้เลือกยากครับใครจะแฮตทริกขอโรนัลโดลูกหลักละกันยิงนิ่มๆโอ้โห
Ronaldinho. Cristiano Ronaldo.
เลือกยากครับระหว่างลูกรักกับเด็กปั้นนะครับแม่
They pile on the misery.
โรนัลโดหลุดมาก็กินวูดโล่งๆเหมือนกันนะครับขอยิง
Listen,
เองแล้วกันนะครับ
you have an invitation to improving goal difference.
โรนัลโดแฮตทริกครับผมแหม สุดยอดครับลูกรักผมลูกรักมาก่อน
Why he's off?
<laughs> ลูก รักต้องมาก่อนเลยครับ
He's made it three. Quite a day at the office for him.
ก็ หมดเวลาครึ่งเวลาหลังเลยครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นโรนัลโด
And that is that. Demolition, destruction, annihilation.
ซี เอฟ นะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะเล่นได้ดีกว่า
Your reflection, what do you
ปีกนะครับผมเป็นคนที่ เล่นปีกไม่เก่งนะครับต้องยอมรับเลยว่าผมเล่นปีกไม่
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in certain positions, and it paid off.
เก่งนะครับผมก็เลย จับมาเล่นหน้าเป้า แล้วพอได้เล่นหน้า เป้าผมรู้สึก ว่าผมชอบมากนะ
For me, they were persistent and ruthless.
ครับโรนัลโดร่างนี้เล่นหน้าเป้าได้โคตรดีนะครับสำหรับร่างนี้ผมคิดว่า
Thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
ผมเล่นเข้ามือกว่าร่างยูเว่นะ ครับ ก็
good afternoon.
คลิปนี้นะครับโรนัลโดผมก็ได้คะแนน เก้าจุดศูนย์ เลยนะครับคือแบบคะแนนน่าจะ top สุดแล้วก็คือแบบที่เห็นก็คือเยอะสุดประมาณนี้นะครับหรือว่าเคยเห็นของคนได้สิบด้วยนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นคนอื่นคนอื่นเขาทำได้สิบแต่ผมไม่เคยทำได้นะครับทำได้สูงสุดก็คือ เก้าจุดศูนย์ หรือว่า เก้าจุดห้า นะครับโอเคผมสำหรับเกมนี้นะครับโรนัลโดผมมีส่วนร่วมทั้งห้าประตูทั้งยิงสามแอสซิสต์สองนะครับส่วนเจ้า ไม้เขียวกินบูดนะครับยิงสองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมขอฝากทิ้งท้ายด้วยไฮไลท์สวยๆแล้วกันนะครับจากแมตช์นี้นะฮะโรนัลโดยิงมันๆเลยครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนรับชมกันจนจบนะครับวันนี้ก็อาจจะพูดผิดพูดถูก เป็นเรื่องปกติของผมไปแล้วนะครับ <laughs> บางทีผมไม่ผมไม่ได้ตั้งใจพูดผิดนะผมคือผมพากไปแล้วแบบผมก็ไม่รู้ว่า ผมพากผิดอะไรตรงไหนนะครับผมกลับมาไม่ได้ฟังพอฟังแล้วก็รู้สึกว่า ก็คือมันพากเต็มเกมไปแล้วนะครับมันจะลบอะไรออกอันนึงก็ไม่ได้นะครับมันก็เลยถ้าพากผิดก็ต้องพากใหม่ทั้งเกมนะครับก็ถ้าเกิดผิดเยอะก็ขออภัยจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so